ไขคำตอบ บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โครงการเราชนะ กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้หรือไม่ และต้องลงทะเบียนหรือไม่ และจะได้รับเงินวันที่เท่าไหร่ ฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ความคืบหน้าล่าสุดนะคะ กรณีเงินเยียวยาโครงการเราชนะนะคะ โดยที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.ก็ได้อนุมัติเห็นชอบโครงการเราชนะ แจกเงินให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนละ สามพันห้าร้อย บาทเป็นระยะเวลา สอง เดือนนะคะ โดยจะดูแลประชาชนให้ทั่วถึงมากที่สุด ซึ่งต้องใช้เงินจำนวนมาก และก็รัฐบาลต้องการเงินบางส่วนไว้เพื่อแก้ปัญหาอื่นๆ ที่จะได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ที่จะตามมานะคะทีนี้นะคะก็มีพ่อแม่พี่น้องที่ถือบัตรคนจนจำนวนหลายท่านเลยนะคะ ได้สอบถามเข้ามาทางช่องของเรานะคะว่าคนที่มีบัตรคนจนจะต้องลงทะเบียนที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม หรือไม่นะคะคำตอบก็คือคนที่มีบัตรคนจนไม่ต้องไปลงทะเบียนที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม นะคะ เพราะว่าทางรัฐบาลมีฐานข้อมูลของผู้ที่มีบัตรคนจนอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปลงทะเบียนแข่งกับคนอื่นนะคะทีนี้นะคะทางรัฐบาลนะคะก็จะจ่ายเงินให้คนที่ถือบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี้คนละ สามพัน บาทนะคะ แต่ว่าทางรัฐบาลนะคะจะหักเงินจำนวน ห้าร้อย บาทที่เคยได้รับก่อนหน้านั้นนะคะ ก็จะตัดทิ้งไปเลยนะคะ เงิน ห้าร้อย บาทในการรูดซื้อสินค้าทางรัฐบาลก็จะไม่ให้แล้วนะคะ ก็จะเหลือได้รับอยู่ที่คนละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทตามเกณฑ์รายได้เหมือนเดิมนะคะ ทีนี้นะคะทางรัฐบาลนะคะก็จะเพิ่มให้คนละ สามพัน บาทต่อเดือนนะคะ เป็นระยะเวลา สอง เดือนนะคะ ทีนี้นะคะก็จะรวมเป็นได้รับอยู่ที่คนละ สามพันสองร้อย บาท หรือว่าคนละ สามพันสามร้อย บาทตามเกณฑ์รายได้นะคะ ซึ่งเงินส่วนนี้นะคะก็ไม่สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะย้ำนะคะ ไม่สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ เงินส่วนนี้นะคะ จะต้องนำไปซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคจากร้านค้าขนาดเล็กเหมือนโครงการคนละครึ่งนะคะ โดยต้องใช้เงินให้หมดภายในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ คนที่มีบัตรคนจนนะคะ เงินก็จะถูกโอนเข้าบัตรคนจนนะคะ และก็ต้องนำไปรูดซื้อสินค้าได้เท่านั้นนะคะ ซึ่งเงินส่วนนี้นะคะทางรัฐบาลนะคะ ให้ใช้ได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ แต่ว่าก็มีพ่อแม่พี่น้องถามเข้ามาหลายๆท่านนะคะว่าจะได้รับเงินวันที่เท่าไหร่นะคะ ทีนี้นะคะทางช่องของเราก็ได้ไปหาข้อมูลมานะคะ ทางรัฐบาลหรือว่าทางกระทรวงการคลังนะคะ ก็ยังไม่ได้ระบุวันนะคะว่าจะโอนให้คนที่ถือบัตรคนจนวันที่เท่าไหร่นะคะ แต่คนที่มีโครงการคนละครึ่งและก็คนที่ลงทะเบียนในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ส องพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ และก็ได้รับสิทธิ์นะคะ ทางรัฐบาลก็จะเริ่มโอนเงินให้ในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ บัตรคนจนทางรัฐบาลยังไม่ได้แจ้งมานะคะ ว่าจะเริ่มโอนเงินให้วันที่เท่าไหร่นะคะ ซึ่งถ้าหากว่าทางช่องของเราทราบข่าวสารอะไรอัปเดตใหม่ๆนะคะ ทางช่องของเราก็จะรีบนำมาแจ้งข่าวให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ